สปิริตที่สำคัญ คือการแสดงความยินดีครับ สปิริตที่สำคัญของผู้ที่เคยเป็นรัฐบาล คือการแสดงความยินดีกับผู้ชนะที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน แต่เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
สุดวันนี้นายพิธาเปิดเผย ธรรมเนียมทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ต่างจากฝ่ายประชาธิปไตย เมื่อผลการเลือกตั้งออกมา 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลโทรมาแสดงความยินดีกับตนซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งทันที
ไม่มีการโทรมาจากทางพลเอกประยุทธ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าธรรมเนียมปฏิบัติทางการเมืองของผมกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คงจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นในพรรค8พรรคนี้นะครับ เมื่อมีผลเลือกตั้งออกมา มีฉันทานุมัติจากประชาชนมาแล้วนะครับ ก็มีการโทรพูดคุยกันนะครับแสดงความยินดีกับผลการเลือกตั้งของหัวหน้าพรรคแต่ละคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีการโทรมายินดีกับผมนะครับว่าที่ได้มาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ การที่จะถ้าเป็นข่าวสด English อยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็น concession calls วันหนึ่งถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรี และมีการเลือกตั้งในข้างหน้า แล้วถ้าเกิดผมแพ้การเลือกตั้งภายในผลการเลือกตั้งนั้น ผมก็ต้องเป็นคนโทรไปหาผู้ชนะ แล้วก็ยอมแพ้เพื่อที่จะให้การเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลเนี่ยมันไร้รอยต่อมากที่สุดถ้าเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง